ค่ะเด็กๆมาดูหน้าที่สิบสามนะคะ ฝึกเขียนคำและระบายสีให้ตรงกับภาพ มาดูนะคะ คำที่หนึ่งนะคะ เขียนก่อน ชอช้างม้วนหัว ทำหาง ไม้โทหัวทิ่ม สระอา งองูม้วนหัว ช้างนะคะ ต่อมาคำว่าม้า มอม้า ไม้โทหัวทิ่ม สระอา คำต่อไปนะคะ งู ขอไข่ตัวเล็ก คำต่อไปนะคะ ปลา คำต่อไปนะคะ ลิง ต่อไปเด็กๆมาดูนะคะ แถวที่หนึ่งนะลูกนะ ช้าง เด็กๆมอง ช้างอยู่ตัวไหนคะ อยู่ตรงนี้ เด็กๆระบายสี ต่อไป ม้า ตัวไหนคะ อ่ะ ตัวนี้ ระบายสีม้า ต่อไปนะคะ งู งูอยู่ตรงไหนคะ อยู่ตรงนี้ ระบายสีงู คำต่อไป ปลา รูปปลาอยู่ตรงนี้นะคะ ไปทีละข้อนะลูกนะ ปลาข้างล่างเด็กๆไม่ต้องสนใจนะคะ มันคนละข้อกันนะคะ ต่อไปสุดท้าย ลิง ตัวนี้ ค่ะเด็กๆดูหน้าต่อไปนะลูกนะ หน้าที่สิบสี่นะคะ เรียงเลขมากไปหาน้อย เลขมากไปหาน้อยนะคะ เด็กๆมาเขียนเลขตามคุณครูก่อนนะลูกนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นี่ หนึ่งถึงสิบห้านะลูกนะ มาดูนะคะ เลขหนึ่งคือเลขน้อย นี่เห็นไหมน้อย ต่อไปสิบห้า สิบห้าก็คือเลขมากที่สุดในนี้ เห็นไหมคะ เลขหนึ่งน้อยที่สุด เลขห้ามากที่สุดนะลูกนะ เรามาดูนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ แถวนี้นะ เขามีเส้นแบ่งนะ สิบเอ็ด สี่ สอง สิบสาม สิบเอ็ด สี่ สอง สิบสาม เด็กๆคิดว่าเลขไหนมากที่สุดคะ มาดูซิ นี่เห็นไหม เลขไหนมากที่สุด สิบสาม เห็นไหมคะ สิบสาม อยู่ตรงนี้มากที่สุด เด็กๆขีด แล้วก็เอาสิบสามมาใส่ตรงช่องนี้ ช่องที่หนึ่ง สิบสาม นี่เห็นไหมคะ ขยับจากสิบสาม ลดลงมาเหลือ สิบสอง มีไหมในนี้ ไม่มี มีสิบอะไรคะ สิบเอ็ด ตัดเลยค่ะ เอาสิบเอ็ดมาใส่ เห็นไหมคะ นี่ อ้าวแล้วมาดูตัวเลขสองตัวนี้ตัวอื่นเด็กๆไม่ต้องสนใจนะดูสองตัวนี้สี่เลขสี่กับเลขสอง อ่าเด็กๆดูสิคะเลขสี่กับเลขสองเลขไหนมากกว่า อ่าเลขสี่มากกว่านะคะ ขีดก่อนตัดสี่เอาสี่มาใส่ ตัวสุดท้ายเหลือสองก็เอาสองมาใส่เห็นไหมคะ เรียงเลขมากไปหาน้อยง่ายมากเลยต่อไปข้อที่สอง สามสิบสองสิบ เก้า สามสิบสองสิบเก้า เลขไหนเยอะ เลขไหนมากที่สุด อ่าสิบสองเห็นไหมคะขีดเลยค่ะสิบสอง เอามาใส่ตรงนี้หนึ่งสองนี่ ต่อไป เหลือสามตัวสิบสองแล้วก็ต้องเป็น สิบ ขีดสิบเอาสิบมาใส่ เหลือเก้ากับสาม เลขไหนมากกว่าคะ อ่าเลขเก้าขีดเก้าเอาเก้ามาใส่ เหลือตัวสุดท้ายค่ะขีดเลยแล้วเอาสามมาใส่เห็นไหมคะ เรียงจำนวนมากไปก่อนนะต่อไปข้อที่สาม ห้า สิบห้าเก้าสิบเอ็ดโอ้โห อันนี้ง่ายมากเลยห้าสิบห้าเก้าสิบเอ็ดเมื่อกี้คุณครูพาเขียนอันไหนเยอะสุด สิบอะไร สิบห้านี่สิบห้าเยอะสุดเด็กๆก็มาดูเอาสิบห้า มาเขียน หนึ่ง ห้า ขีดให้คุณครูด้วยนะนี่ ต่อไป ห้าเก้าสิบเอ็ดเหลือสามตัว ต้องเป็นอะไรคะสิบเอ็ด ขีดแล้วก็มาใส่ค่ะสิบเอ็ด ต่อไปเหลือสองตัวแล้วเลขห้ากับเลขเก้า อ่าเลขเก้าขีดเก้าเก้ามาใส่ม้วนหัวเตะขาเส้นตรง เหลือสุดท้ายเลขห้าขีดค่ะท้องป่อง ปิดนี่เห็นไหมง่ายมากเลย ต่อไปข้อสุดท้ายแปดสิบสองหนึ่งสิบสี่ เลขไหนมากที่สุดสิบอะไรคะสิบสี่ขีด สิบสี่ ต่อไป แปดสิบสองหนึ่งต้องเป็นสิบอะไรสิบสองขีดสิบสองเอาสิบสองมาใส่ ต่อไปเลขแปดกับเลขหนึ่งเลขไหนมากกว่า อ่าเลขแปดขีดเอาแปดมาใส่ สุดท้ายเหลือตัวเดียวขีดค่ะเอาหนึ่งมาใส่นี่ ต่อไปเด็กๆมาระบายสีนะคะ แบบนี้ค่ะเด็กๆ